สวัสดีครับอยู่กับผม เอิร์ธเมจิกนะครับวันนี้ครับผมก็มีมายากลมาเล่นให้ดูคุ้นเคยนะครับก็นี้เป็นมายากลเกี่ยวกับกลระยะใกล้ๆนะครับ แล้วก่อนที่รับชมการแสดงครับฟังชื่อปลุกก่อนครับเป็นกลกล่องไพ่ย่อส่วนครับ เดี๋ยวไปรับชมการแสดงเลยนะครับ ที่ปลุกก่อนนะครับ ครับผมก็มีกล่องไพ่สำหรับหนึ่งครับ นี่ครับ ที่เปิดดูครับ กล่องไพ่ครับน่าครับธรรมดาธรรมดาครับเดี๋ยวปิดฝากล่องนะครับ ครับดูไพ่ก่อนครับตรวจสอบไพ่ได้ครับ ธรรมดาครับครับเดี๋ยวกล่องไพ่ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ เอ้า ใส่ไม่ได้แน่นอนกล่องเล็กลง นี่ครับกล่องเล็กลง นะ เล็กลงกับไพ่เลยครับนี่ครับก็คือกลกล่องไพ่ย่อส่วนครับ ถ้าชอบกลนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาดูถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นกลอะไรครับเจอกันคลิปหน้านะครับ